ตำไทยสวัสดีค่ะ ยำทะเล ส้มตำกะปิ ผัดซีอิ๊วสั่งเฉพาะ สั่งเฉพาะคะน้ากับไข่ อันนั้นคือขนมจีนนะคะ นิดเดียว ส่วนนี้ก็คือข้าวเหนียว นี่คือราคา ห้าสิบเหรียญสี่สิบ รวม tax เป็นสี่เป็นห้าสิบสี่เหรียญแปดสิบเจ็ดค่ะ สั่งจากร้านวันดีสยาม ยำทะเล สิบห้าเหรียญเก้าสิบห้า ข้าวเหนียว สองเหรียญห้าสิบ Steam thin noodle ก็คือขนมจีน สองเหรียญห้าสิบ ส้มตำ สิบสี่เหรียญห้าสิบ แล้วก็ผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิซีอิ๊ว Only Chinese broccoli and egg ก็คือเฉพาะคะน้ากับไข่ค่ะ สิบสี่เหรียญเก้าสิบห้า โอ้โหเขาคิดแพงเหมือนกันนะค่ะ อร่อยดีค่ะ อร่อยดี แต่ไม่รู้ว่าส้มตำวันนี้จะเผ็ดไหม อันนี้เป็นลิดวันลิดวันไม่สบาย น้องจ๋า หายนะลูกนะ หายนะ